น้องธามนะครับ สวัสดีครับหนูชื่อน้องธามนะครับ วันนี้หนูมีไปแข่งไถจักรยาน
งาน G
GPRC
เป็นกำลังใจให้น้องธามด้วยนะครับ ยิ้มหวาน
ภูเก็ต Go to final round walk the red carpet
อืม
น้องโนเอลโอ้
หนึ่ง สอง
ไล่เงินในมือแบบเดมิก็เป็น
สาม
star เดก็มิก็เป็น star เดก็มิก็เป็น
สี่
star โอ้เก่งมาก
ห้า
และท่านต่อไป Go to final round
หกอ่ะเหยียบทางนี้หน่อยครับ เหยียบทางนี้ครับ
walk the red carpet
อ่าเจ็ด
น้องปาวานจากกาฬสิน
แปด เก้า
ธุ์ ไหลเงินในมือแบบเดมิก็เป็น
สิบทำไงต่อ
star เดก็เออปรบมือ
สลัดขาสลัดขาไหม
ทะเลาะขาเตะอยู่
ทำไงต่ออืม
อ่ะไป และท่านต่อไปมาไกลจากภูเก็ต Go to final round walk the red carpet น้องตะวันสุดหล่อ ไหลเงินในมือ สุดยอด และท่านต่อไปมาไกลจากภูเก็ตเหมือนกันนะ walk go to final round walk the red carpet go to final round น้องบุญบุ
อ่ะ
ญ
อ่ะไปชวนน้องสิ
นี่ก็เติบโตนะฮะขวบเจ็ดเดือน ในรอบนี้น่าจะมีน้องจีโน่ครับ น้องนวินน้องภูผา
โอเค น้องธามหมวกขาวเสื้อแดงนะคะ
ยืนกันครบพร้อมมี สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด ท่านนะฮะ ตอนนี้มาแล้วสำหรับในรอบนี้จะเป็นรอบเปิดสนามหรือรอบคัดเลือกนะฮะ ในรุ่นวัยสี่ขวบต้น จะมีนักกีฬา สิบเอ็ด ท่านนะฮะ ในฮีทที่หนึ่ง วิ่งรอบแรกยังไม่มีใครไปไหน วิ่งเลือกลู่วิ่งกันก่อน
วิ่งเลือกลูกก่อน
นะวิ่งรอบที่สองนะฮะ ค่อยจัดอันดับกันทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ วิ่งรอบแรก สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด ท่าน ย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่มีใครไปไหน วิ่งเลือกลู่วิ่งก่อนนะลูกนะเตรียมความพร้อมรวบรวมสมาธิ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready ไปครับ วิ่งรอบแรกนะ ยังไม่มีใครไปไหนนะฮะ วิ่งเลือกลู่วิ่งก่อน แล้วก็ขึ้นมาครับแล้วเป็นน้องเราได้ครับเป็นมาแชลจากอยุธยาฮะ
เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วไปต่อไปต่อลูกมันเก่ง
ตามมาต่อด้วยน้องโปรดนะฮะอันดับที่สองนะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะที่วิ่งมันมากนะอันดับที่สอง ไปเลยครับในสนามครับจะมีน้องโปรดนะฮะน้องมาเชลน้องภาพเขียน น้องเจ้าที น้อง Power Force น้องชามน้องปันวาปีเจ้านายและน้องมะขุน เหมือนเดิมนะแล้ววิ่งรอบแรกยังไม่มีใครไปไหนลูกมาวิ่งเลือกลู่วิ่งก่อน ใครเข้ามาเป็นอันดับแรกได้เลือกลู่วิ่งเป็นคนที่หนึ่งและคนแรกได้เลือกวิ่งก่อนครับเป็นมาเชลหนึ่งน้องโปรดสอง ไทม์สามวาปีอันดับที่สี่
น้องธามเข้าที่สามนะคะ
เจ้านายอันดับที่ห้าน้องปันอันดับที่หกนะฮะมะขุน
น้องธามวิ่งรอบสองนะคะ
อันดับที่ สี่เข้ามาเป็นวาปี
ครั้งนี้เอาหกคนแรกนะคะ
สี่ห้าเป็นวาปีหกเป็นไลออนคิงไลออนคิงจะเปลี่ยนตำแหน่งอันดับที่หกได้อยู่นะฮะภูผาอันดับที่เจ็ดเจ้านายแปดเจ้าทีเก้านะครับอ่ะปรบมือ
สู้ๆนะลูก มามีเอาใจช่วยหนูนะขอให้หนูติดหนึ่งในหกนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องธามด้วยนะทุกคน
ต่อไป
ตื่นเต้นจังเลย
จะเป็นรอบเอบีทู
แข่งทีไรมามิตื่นเต้นทุกที
สำหรับในรอบ เอ บี ทู เหมือนเดิมนะฮะจะมีนักกีฬา
โอ้
สิบ ท่านเอา หก อันดับแรกนะไปแข่งขันชิงถ้วยคลาส A เลยที่เหลือยังมีรอบแก้ตัวให้คุณนะฮะ
สนามใจดีกับน้องธามด้วยนะ
สำหรับในรอบนี้ก็จะมีน้องภาคเขียน
ขอหนึ่งในหกนะ
อ่าแต่มีข้าวหมากจัน มีพี่มาแชลเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้นะแล้วก็ตามมาด้วยน้องปันจากยโสธรนะครับน้องโปรดนะแล้วก็ตามด้วยน้องนาวา แล้วก็ตามมาต่อด้วยน้องโนอา น้องอูโน่นะฮะอูโน่จากฟิลิปปินส์ น้องมักขุน แล้วก็น้อง Power Force ครับ ในรอบนี้ตั้งใจครับทำให้ได้หกอันดับให้ได้ก่อนคือเป้าหมายแรกของเรามารวบรวมสมาธิกำหนดเป้าหมายไว้ที่เส้นชัย
โอ้ย
ยืนหยัดให้ได้หกอันดับก่อนนะลูกนะ
สู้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 ตื่นเต้น
คุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
ไปเร็ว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 เร่งอีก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 
go ไป ชิงโค้ง
เร่งอีกลูกเร่งอีกคงให้ได้ไปไปประคองดีๆเลย
โอ้ไหล
ดีมากประคองดีๆ
ในสนามครับมาแชลครับน้องปันน้องโปรด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ภาคเขียนนาวาโนอา
เทประคองดีๆลูก
น้องอูโน่นะฮะน้องมะขุนนะฮะ
คุณขาวลูกลูกคุณขาว
มาแชลกับโปรดครับโอ้โหดู น้องอยุธยาจากกรุงเทพครับ อ้าวไปครับไป
ประคองดีๆลูกทำ
โปรดเอาไหมรอบนี้เอ
โอเค
อ เออยังปิดมาเป็นที่มาแชลได้ก่อนนะฮะอ้าวมา
ติดหนึ่งในหกค่ะ
น้องโปรดเนี่ยเราเลือกไป
โอเคเก่งมากเก่งมากได้เข้ารอบชิงแล้วค่ะ
เตรียมแรงไว้รอบชิงถ้วยไง มาแชล
นะยิ้มก่อนออกนะครับโอเค ทำให้มีความสุขนะครับเอายังไงก็ได้ให้ได้ถ้วย โอเคไหมสู้ๆมีสมาธิ รักน้องธามนะ ครับอืมอืมอืม โอเคสู้ๆนะครับลูกรอบชิงแล้วอันนี้จะได้ถ้วยแล้วนะอย่าปล่อยให้ใครแซงนะรู้ป่ะ โอเค สู้ๆนะ น้องธามทำได้
และในรอบนี้นะฮะจะเป็นในรอบชิงถ้วยรางวัลครับและท่านแรกผู้
I walk the red carpet ด้วยน้องธามครับ
อ๋อนี่ที่จะรอบเวียนอีกที อ้าวสุดยอดมาเลย
ธามครับ
และท่านต่อไป Go to final round walk the red carpet น้องชา มาสร้างตำนานได้ครับวันนี้น้องชา
เย้หล่อมากเลย
นี่สกอร์เปียนโชว์หนึ่งที และท่านต่อไปเห็นแต่อ้อมแต่อ่อน
ไปหาพ่อกิจเลยครับ
Go to final round walk the red carpet
สู้ๆนะธาม
น้องโนอาไอนา
ทำเต็มที่นะลูก
คิมหันน้องโปรดน้องชามน้องหนุ่มแดง น้องโนอา น้องซีซี น้องวาปี น้องข้าวหมากจัน น้องไลออนคิง น้องนาวาอี และน้องอูโนเดโก เชียร์ดังๆหน่อยแล้ว
นับใจเย็นๆนะนับนะใจเย็นๆดูก่อน
เสิร์ฟพลังแห่งเสียงเชียร์ไปสถิตอยู่กับพวกคุณทำวันนี้ให้เป็นตำนาน ให้กลางปีรันไบแชมเปี้ยนชิพเขาจารึกชื่อคุณไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อมพร้อมแล้ว
สู้ๆนะลูก
พร้อมแล้ว ready
ไปแล้วเร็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 วอย่าล้มเป็นพออย่าล้มเป็นพออย่าล้มโอเคผ่านผ่าน
ออสการ์นะฮะเปิดตัวทีมโค้ชก่อนขึ้นมาไหลมาเรื่อยๆครับในขณะนี้เป็นออสการ์น้องคุณน้องมาเชล
เร็วลูกเร็ว ตามสู้สู้
น้องโปน้องทามบวกแดง
ตามสู้สู้ ตามสู้สู้
น้องโนอาซีซีวอปีเข้ามาจันไลออนคิงนาวาปีและอูโนเดโก มาครับ
ถามแรงอีก
ยังเป็นออสการ์นะ
ถามแรงอีก
เดินมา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 แล้วเป็นออสการ์นะครับในรอบนี้คว้าแชมป์ได้สุดยอด
ถามเร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกโอเค
โอ้ หกนาวาอิอันดับที่เจ็ดเข้ามาเป็นน้องธาม
น้องธามได้ที่เจ็ด
อันดับที่แปดเป็นของน้องโนอา
เก่งมาก
อันดับที่เก้าเป็นของน้องวาปี
เหมือนจะเหนื่อย
อันดับที่สิบนะฮะเก็บแชมป์ได้น้องไลออนคิง
แต่จับแน่นใช่ไหมพ่อ ธามธามเก่งมากเลยได้ที่เจ็ดได้ถ้วยอ้าว
อันดับที่สิบเอ็ดนะอูโน่ อูโน่เดโก อ่า eleven
เก่งมากมากเก่งมากมากอ่ะเถอะเก่งเก่ง
number eleven ซีซี
เกิดน้ำเกิดน้ำเก่งมากได้ถ้วยกลับบ้านแล้วนะ
number twelve อันดับที่สิบสอง และอันดับที่สิบสามน้องโปรดนั่นเองนะครับเอาปรบมือ
ธามครับ ดีใจไหม หายใจยืนก่อนยืนถ้าหนูเหนื่อยหนูยืนก่อนยืนเออยืนเก่งมากสุดยอดมากเลยครับ เยี่ยมพรุ่งนี้เอาใหม่นะพรุ่งนี้เอาใหม่ มาเก่งเก่งมากๆเลยครับ
ไปสี่ขวบเจ็ดเดือน
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
นะสี่ขวบเจ็ดเดือนในวิ่งรอบแรกครับยังไม่มีใครไปไหนนะฮะวิ่งเรื่องลูกวิ่งก่อนแล้วก็
ยิ้มหวานเหมือนดีใจหน่อยดิ เก่งเก่งเก่งครับเอาเปลี่ยนมาเป็นที่หกโอเคเพราะเมื่อกี้เพื่อนฟาว พ่อพ่อกีดบอกอยู่ เก่งมาก แต่ลำดับใหม่น้องธามเป็นจากที่เจ็ดเป็นที่หกนะคะมีมีน้องฟาวหนึ่งคนนะคะ หน่อยได้ที่เท่าไหร่ครับ ที่หกโอเคน้องธามพร้อมครูดาวยังครับวิ่งเราแข่งแค่รุ่นเดียวเอง
อันดับที่
ครูดาวก่อนนะครับ
เข้ามาเป็นอันดับที่สอง
นับด้วยสิครับ
น้อง
ดังๆครับ
วิ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สาม
โอเค อ่ะตามเล่นเล่น iPad กับคิมอุ้ย
แคมปุระ
เหรอ
อยากเล่นเกมอื่น
bye bye น้องๆ bye bye อันนี้คือแถมให้แถมให้
ขอเล่นเกมอื่นหน่อย
ไม่รู้ว่าจะรับถ้วย มันมีไปหาอะไรกิน โอ้ my god เหนื่อย
อ่า
น้องธาม
ข้าวหมากจัน
เก่งจังเล
ตอนนี้จะขัดข้าวหมากจันหนึ่งท่านมาแล้วค่ะนะรอได้รอไปขึ้นโพเดียมก่อนเออเฮ้ยถอดเสื้อรับถ้วยเลยเนี่ยโหตำนานตำนาน
ย เออรอรอ อ้าวการ์ดอยู่ในเอ้า การ์ดอยู่ในกระเป๋า เอากระเป๋ากูมาเลย
เออแก้ผ้ารับถ้วยไปเลยเออว่ากลัวฝนตก
แกมาเปียมาเปีย
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
มีทักมีทัก ดูดูคลิป
เรียบร้อย
เขาเปิดคลิปพ่อดูอยู่ ดูคลิปวาปี
ก็ไปเปลี่ยนชุดมาหน่อยเมื่อกี้วิ่งเหงื่อเปียกเสื้อเลยอ่ะข้าวหมากจัน number four ลูก
เหนื่อย ทำครับ ยิ้มหน่อยสิ
โอเคครับยืนครบพร้อมนะฮะและลำดับต่อไปกับขอเรียนเชิญคุณอโนชัยเอี่ยมรำเนาประธานจัดงานแข่งขันกลางปีไบค์แชมเปี้ยนชิพ
รับถ้วยรางวัลนะคะ
สองพันยี่สิบห้า ให้เกียรติขึ้นมอบถ้วยรางวัลให้ที่สิบสาม
เนี่ย
อันดับที่สิบสามนะฮะเป็นใครไปด้วยครับในรอบนี้น้องโปรดนั่นเอ
ต่อคลิปนะคะมามีลืมว่าต้องมีรับถ้วย
ง น้องโปรดนะฮะเด็กหญิงกุลจิราจันเงินคว้าแชมป์อันดับที่สิบสามได้ครับ และอันดับที่สิบสองนะมาไกลจากประเทศจีนครับยังมาคว้าแชมป์คว้าชัยได้น้องซีซี from China น้องซีซีนะครับน้องโจยูเฉิน โจยูเฉินนะครับเก็บแชมป์อันดับที่สิบสองได้จากประเทศจีนที่สิบได้ครับเด็กชายดรันสหพนาวุฒินั่นเองนะครับ
<laughs>
และอันดับที่เก้าครับในรอบนี้คว้าแชมป์คว้าชัยได้นะฮะจากสารคาม
เอออยากได้กล่องได้แล้ว
น้องนาวาอีนั่นเอง
<laughs>
วันนี้มาคว้าแชมป์คว้าชัยได้ครับน้องนาวาอีนะทำผลงานได้ดีมากๆครับนี่ฮะดู
เพิ่งได้กล่อง ได้กล่องดังใจ เออ
หน้าตามั่นใจมากเลยเก่งมากก็จะได้ภูมิใจและอันดับที่แปดครับมาในรอบนี้คว้าแชมป์คว้าชัยได้น้องวาปี
ไหว้สวยๆนะ ไหว้ถูก
น้องวาปีนะจากชลบุรีคว้าแชมป์คว้าชัยได้
ขอบคุณสวยๆนะ
และต่อไปนะฮะอันดับที่เจ็ดครับในรอบนี้น้องโนอา เด็กชายวรภพวิสิตกิจการนี่คว้าแชมป์คว้าชัยได้นะฮะฝึกความมั่นใจตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะฮะฝึกให้น้องได้ทำผลงานให้ด้วยตัวเองน้องจะเกิดความภาคภูมิใจและรู้จักความหมายของชีวิตนั่นเองนะและอันดับที่หกครับในรอบนี้คว้าแชมป์คว้าชัยได้น้องชาม
หยิบถ้วย
น้องชามนะฮะอันดับที่หกนะฮะเด็กชายณัฐคุณธรรมรัตน์ครับ
หล่อมากเลย
เก่งมาก
ขอบคุณคร
พร้อมัได้รับถ้วยอันดับที่หกนะครับและอันดับที่ห้าในรอบนี้คว้าแชมป์คว้าชัยได้ได้ขึ้นโพเดียมแล้วน้องคิมหันนั่นเอง
บ ยิ้มหน่อยสิ เก่งมาก
เด็กชายณัฐดลนะครับอ่าชาวธรรมรัตน์ คิมหันและต่อไปอันดับที่สี่นะฮะในรอบนี้คว้าแชมป์คว้าชัยได้ครับน้องข้าวมาจันโอ้โหเต้นรอแล้ว
<laughs>
นี่ฮะ ทุกจังหวะคือการวิ่งเขา ข้าวมาจัน นี่สุดยอดแข็งแรงมาก เต้นเต้นบนโพเดียมรอด้วยนะข้าวหมากจัน และต่อไป อันดับที่สามนะฮะในรอบนี้บอกว่าสบายสบายไม่เหนื่อยมาก วิ่งดีวิ่งสนุกเหมือนเดิมครับน้องหนุ่มแดงพร้อมได้รับของขวัญนะฮะของรางวัลจากทางบีควิกกลับบ้านไปด้วยเช่นกันครับนั่นคือกล่องใส่รองเท้าสุดหรูที่เป็นคนอยากได้แต่สามอันดับเท่านั้นนะถึงจะได้ไปนะครับจากทางบีควิกจัดให้
เก่งมาก
และอันดับที่สองครับยังคงคว้าแชมป์คว้าชัยได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันน้องมาเชลจากอยุธยา
นี่ใส่ใส่แว่นเลย
หล่อเก่งเท่เหมือนเดิมครับคว้าแชมป์ได้อย่างสม่ำเสมอครับมาเชล และอันดับที่หนึ่งครับ GPRC จะต้องจดจำเป็นใครไปได้ครับที่ได้มาแชมป์ของเราในวันนี้น้องออสการ์แชมเปี้ย
สุดยอดเลยคร
น ออสัการ์นะฮะได้มาเป็นแชมป์อันดับที่หนึ่งครับพร้อมสร้างตำนานให้กับตัวเองได้
บ เก่งเก่งมาก
พร้อมสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะครับและต้องขอขอบคุณคุณเอกอโนชัยเอี่ยมรำเราด้วยเช่นกันครับอ้าวทุกคนทุกท่านชูถ้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจไปพร้อมกันนะ one two three
เย
yeah again again one two three yeah ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพ่อจ๋าแม่จ๋าขึ้นแม่
้ เย
หรือครอบครัวเรายืนอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับ เป็นผู้เรื่องเงินเรื่องทอง Again, again, one two three yeah เก่งมากๆเลยขอบคุณครับ เชียร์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 อาริกาโตไซมา รอบต่อไปสี่ขวบเจ็ดเดือนมาได้เลยจ้ะ
ถ้วยมาแล้วไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยอ่ะถอยหลังไปหน่อยหน้ามืด
คว้าแชมป์คว้าชัยได้
ไหนอ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อย เย่กันแล้วเย่ เย่
นี้รุ่นวัยแปดขวบนะจะมี
เด็กๆยืนรวมกันถ่ายรูปนะคะ ฝากเพื่อนๆทำไม
เพื่อน
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องธามด้วยนะครับ
โอเคครับ